ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านที่ติดตามเลขเด่นนะครับ นะเด่นมีหลายสูตรนะครับที่มา คำนวณให้ดูนะครับ อย่างนี้7ถอยหลังมา1แต้มก็เลยลบ1ก็เป็น6ออก6 1อันนี้ตัวอย่าง เลขเด่น นะครับ อันนี้2ลบ1ก็เป็น1ก็2 1วันนี้มา2ตัว นะครับ ก็ในสเต็ปแบบนี้เคยทำให้ดูหลากหลายสูตร นะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่ ชื่นชอบ ในสเต็ปแบบนี้ก็ติดตาม นะครับ นะอย่างนี้ ก็เรียกเลขเด่น2ตัวมา1นะลบ1บวกรวมแต้มกันได้4ลบ1เหลือ3 3 7 9นะลดแต้มมานะครับ เป็น0นะครับอันนี้ต้องเป็น0นะครับ นะก็ออกมาเลข59นะครับ0เป็น9ออกมา0 0 2เป็น1ออกมา3 2อันนี้2ตัวมาตัว นะครับนะ9กับ8ออก3 8 7กับ6ออก6 1นะครับ นะที่ผ่านมา2ก็ลบเป็น1ก็ออก2 1นะครับอันนี้คือตัวอย่าง ก็เหมือนอย่างที่ลงให้ดูนะครับหลายๆสูตรเหมือนอย่างสูตรนี้ นะครับถ้าใครได้ติดตามนะครับ นะ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับนะ เนี่ยบวกรวมแต้มกัน5กับ8นี่สูตรบวก5นะครับ นะบวกกัน ได้13ได้14พอ4ตัวท้ายบวกอีก5เป็น9ผลออกงวดนี้94 49 94งวดนี้มา2ตัว นะบวกรวมแต้มกัน15 17 7บวก5 12 2บวก5เป็น7ออก37อันนี้มาตัวเดียว นะครับนะบวกรวมแต้มกัน ได้14บวก5เป็น9ออก59อันนี้ก็ มา1ตัวนะครับหลากหลายสูตร14 15 5บวก5เป็น0ออก0 0นะครับ นะลองไปทำดูบวกรวมแต้มกัน ได้17บวก5 12ก็2ตัวมาตัวนะฮะนะผลได้ตัวเดียวและบวกอีก5นะครับ32งวดนี้60 2ก็ได้8บวก5ได้13ออก38 8 3 3 8นะอันนี้บวกกันได้9ได้11 1บวก5เป็น6ออก6 1นะฮะ และงวดที่แล้วถ้าใครได้บวกนะครับชุดนี้ นะครับหลังจากออก6 1แล้วก็ นะ98ได้17อีก5 22 2เป็น7ออกมา2 1ก็มาตัว1นะครับ นะ ก็ลองไปทำดูอย่างชุดนี้ก็ลดแต้มนะครับ2กับ1ออก2 1อันนี้2กับ7นะก็รวมแล้วก็มา2ตัวนะครับ2 1นะครับงวดหน้านะฮะหวยจะออกนะครับอันนี้โครงสร้างนะครับ นะโครงสร้างหลัก10กับหลักหน่วยนะครับ6 8อันนี้หลัก10ก็ได้14นะครับ14 20 22 2 4 6 8เพิ่มทีละ2แต้ม นะอันนี้หลักหน่วย6 9ได้15ได้17 7บวก2ก็เป็น9บวก2 11ก็1 1บวก2ก็ได้3สเต็ปนี้เพิ่มทีละ2นะครับหลัก10กับหลักหน่วยผลที่ออก6 3 2 1ออก2 1แล้วก็6 3 2 1 6 3หลัก10หลักหน่วยนะครับ นะอันนี้มา แล้วงวดต่อไปที่ยังไม่ออกอันนี้เราทำให้แล้วนะครับนะทำให้แล้ว นะครับ2 มกรานะครับปีนี้ทุกปีจะออก30 ธันวาเดือนธันวาจะออก3ครั้ง วันที่1 16แล้วก็30แต่ปีนี้เลื่อนนะครับเป็น2 มกราคม68นะครับจำให้แม่นนะครับ2นะปีใหม่นะครับนะวันที่2 มกราคม ปี68นะครับนะ ผลรัฐบาลจะออกวันนั้น นะที่เราคำนวณไว้ให้จากงวดวันที่16 ธันวาให้บวก08ได้8ได้10ได้19 9พอได้เด่น9ก็เพิ่มทีละ2 11อัน1 1บวก2ได้3บวก2ได้5หลักหน่วยนี่หลักหน่วยนะครับ07ได้7เป็น16อีก9เป็น16 6บวก2เป็น8เป็น10 10คือ0บวก2ได้2 6 8 0 2ก็จับคู่กันทั้งหมด9 6 9 8 9 0 9 2เอาจับคู่กัน16 18 10 12นะที่เราจับคู่ไว้ให้แล้วนะครับ นะฮะแล้วก็3 6 3 8 3 0 3 2นะแล้วก็ไล่มาทั้งหมด4 46ตัวนี้หน้ากว้างนะครับหน้ากว้าง นะครับอันนี้ชุด ใหม่งวดใหม่2 มกราคมปี68จำให้แม่นนะครับที่ใครดูไปคราวที่แล้วก็บอกว่า30 ธันวาคมอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เลื่อนนะครับนะปีนี้เป็น2 มกราคม นะครับลองจดไปเทียบดูสำหรับท่านที่ยังไม่มีตัวเลข สำหรับท่านที่อยากจะย้อนสถิติดูก็ลองไปทำดูหลัก10กับหลักหน่วย นะครับจับคู่กันนะผลที่ออก38 38หลัก10หลักหน่วย นะครับให้บวกรวมแต้มกันแล้วก็หลัก10หลักหน่วยนี่6 1วันนี้2 1กับ6 3นะครับนะเปรียบเทียบกันให้ดู นะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้ข้อมูลสูตรตัดอย่างนี้ นะครับ6 3 ก็ได้ 9 ก็ได้ 15 ได้ 20 20 คือ0บวก2ได้ 2 2 ตัวมาตัว นะหลักหน่วยได้9บวก2ได้ 1 ก็ 0 9 0 1 2 9 2 1 นะครับจับคู่อันนี้ไม่เกิน 4 คู่นะสำหรับท่านที่อยากจะได้สูตรตัดน้อยชุดแบบนี้ก็ นะทักไลน์เข้ามานะ11 ธันวาคม 16 ธันวาผลที่ออกก็คือเลข 2121 นะอันนี้คือตัวอย่างถ้าเราจับคู่ก็ไม่เกิน 4 คู่ นะครับนะ อันนี้ก็คือเปรียบเทียบให้ดูนะครับหลายๆสูตร นะ8 2 ได้ 10 ได้ 18 ได้ 23 3บวก2นะครับบวก2ทุกครั้งก็เป็น 5 อันนี้ก็0กับ2หลักหน่วยยังไม่ได้เฉลยให้นะจะเฉลยให้เฉพาะ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในด้านการคำนวณ นะเรียนรู้สูตรก็ทักมาได้เฉลยให้หลัก10บอกให้แล้วนะครับ2ตัวมาตัว3กับ5 0กับ2ถ้าจับคู่กันก็3 2 3 3 0 3 2 5 0 5 2ผลที่ออก3 2นะครับนะก็มาเลข3นะก็มาเลข2ออก3 2นะครับ นะ3 4ก็เป็น7นะรวมแต้มกันก็ได้23นะครับ3กับ5นะอันนี้6กับ8นะผลที่ออก38นะครับผลที่ออกเลข38นะครับนะ38นะ อันนี้ก็8 1ได้9ได้15ก็ได้26 6บวก2เป็น8อันนี้9กับ1นะหลัก10กับหลักหน่วยผลที่ออก6 1 6 1นะครับ นะ ก็ลองไปทำดูหมวดนี้6 3ได้9ได้15ได้20 0บวก2ได้2อันนี้9กับ1หลักหน่วยอันนี้หลัก10นะผลที่ออกก็คือ2 1อันนี้ตัวอย่างงวดที่ผ่านมานะครับนะสำหรับท่านที่อยากจะได้ข้อมูลแบบนี้ก็ นะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอันนี้คือตัวอย่าง สูตรที่ให้ดูเมื่อสักครู่นะเมื่อสักพักหนึ่งอันนี้หน้ากว้างนะครับนะ2 1กับ6 3 8 3ออก8 6 3ออก2 1นี่ตัวอย่างหลัก10กับหลักหน่วย ก็หลากหลายสูตร <coughs> ลองจดเปรียบเทียบกันดูนะครับ นะ สำหรับท่านที่อยากจะได้ข้อมูลชุดนี้แบบนี้นะครับหลัก12ตัวหน่วย2ตัวเรียนรู้สูตรแอดไลน์ทักไลน์สอบถามด้วย สูตรตัดโทรมานะอันนี้งวดต่อไปงวดที่ยังไม่ออก นะที่คำนวณให้ดูสักครู่นี้นะครับ นะ ก็มีหลากหลายสูตรนะครับนะก็ลองจดดูนะครับเปรียบเทียบดูนะครับวันที่2มกราคมปี68อันนี้คำนวณให้แล้ว นะครับ นะสถิติในงวดที่ยังไม่ออก นะเรียนรู้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ นะทักทางไลน์หรือโทรมาได้นะครับสอบถามเพิ่มเติมนะครับหลักการคำนวณตามหลักสถิติ นะเป็นการทดสอบความน่าจะเป็น นะครับ นะผิดพลาดขาดเคลื่อน บางงวดใดก็แล้วแต่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตามหลักวิธีการคำนวณมีผิดมีถูกธรรมดา นะแต่การเรียนรู้สูตรนะครับมันก็มีหลากหลายสูตรที่จะมาประยุกต์ใช้ นะครับนะเปรียบเทียบ นะหลายๆอย่างนะครับนะ ก็ลองจดเทียบกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ